ขอกราบอภิวาทนมัสการ ขอโอกาสพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าพรหมเทพเทวดานางฟ้า เทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพบุพการีผู้มีพระคุณ ผู้คุมกฎผู้คุมกรรมต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสาร ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสารในด้านความดีงามทั้งหลาย ตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ มาพบกันอีกเช่นเคยขอรับ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆที่กรุณาช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ โดยเฉพาะท่านผู้ที่กดติดตามก็ขอให้ ร่ำรวยรุ่งเรืองคล่องตัว มั่งมีสีสุขมากๆนะขอรับ ขอขอบพระคุณทุกกำลังสนับสนุนช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรือง คล่องตัวในการดำรงชีวิต สมดังความตั้งใจหมาย จงทุกประการนะขอรับ ก็อนุญาต สักนิดหนึ่งเล็กน้อยขอรับ เพื่อท่านใดสนใจนะครับกำไลเจ้าปู่เจ้าย่า นะครับ ก็บูชาองค์หนึ่ง250พร้อมทรง2องค์ก็450นะครับ3องค์ก็600บาทนะครับ ครับ งดงามเจ้าปู่ศรีสัตตนาคราช ก็บางทีเพื่อนๆเขาบอกว่าทำไมไม่บอกราคาไปเลย ก็พ่อพราหมณ์ก็บอกเลยนะครับ <laughs> องค์นาคเกี้ยวนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มานะครับเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะทิ้งไลน์ ID เอาไว้ให้นะครับ ก็เอาที่ เพื่อนๆมีความศรัทธาแบบ 100% เต็มนะฮะ ไม่ต้อง หมายถึงว่าถ้าอยากจะเช่าบูชาพ่อพราหมณ์ไม่ได้บังคับใครแล้วแต่ว่า ใครจะมีบุญมีวาสนาหรือมีความศรัทธาต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าท่านนะครับกำไลโบราณนะฮะเผื่อสาวๆ อยากจะได้นะครับ นี่ ถังเช่าสีทองนะครับบำรุงร่างกายบำรุงกำลังนะครับดูแลสุขภาพนะครับ <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเอานะครับไม่ได้มีการบังคับใจใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้อยากจะมาชวนเพื่อนๆคุยเหมือนเดิมนั่นแหละสไตล์พ่อพราหมณ์วันนี้อาจจะเนิบๆเรียบๆนะฮะ <laughs> <laughs> วันนี้อาจจะไม่องศาเดือดเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเสียงแห้งไปมั่งก็ขอขมาอภัยนะครับบางที อัดคลิปก็ใช้เสียงมากนะ ฮะ วันนี้จะมา ตอบคำถามเพื่อนๆเพื่อนๆก็คำถามหมายถึงว่าในคอมเมนต์น่ะในคอมเมนต์บางทีเพื่อนๆก็ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น วันนี้พ่อพราหมณ์ก็จะเอาคำถามที่เพื่อนถามมาเนี่ยมาตอบแต่การตอบของพ่อพราหมณ์นี่ก็คือเป็นความคิดเห็นของพ่อพราหมณ์แต่เพียงฝ่ายเดียวนะ ถ้าจะผิดถ้าจะถูกอะไรพ่อพราหมณ์ขอน้อมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะ ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนะครับ มีตั้งนานแล้วเพื่อนท่านก็เคยหลายวันแล้วเพื่อนท่านก็ถามว่า เฮ้พ่อพราหมณ์ ปกตินี้องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยเวลาท่านจะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย พระพุทธองค์จะเสด็จในท่าสีหไสยาสน์ไม่ใช่หรือ พ่อพราหมณ์ก็บอกว่าใช่ ปกติแล้วอ่ะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อ่ะท่านจะดับขันธปรินิพพานในท่าสีหไสยาสน์นี่แหละทุกๆพระองค์ เพื่อนท่านก็ถามว่า แล้วทำไมสมเด็จพ่อองค์ปฐมถึงดับขันธปรินิพพานในท่าขัดสมาธิ เป็นเพราะเหตุใด ตอนนั้นพ่อพราหมณ์ก็ตอบเพื่อนไปว่า พ่อพราหมณ์ไม่ทราบพ่อพราหมณ์ยังไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้เลย ก็เลยไม่ได้ตอบเพื่อนไป มาตอนหลังก็เลยได้ลองกราบเรียนถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาท่านก็ สื่อบอกมาประมาณว่า คือเป็นความคิดเห็นพ่อพราหมณ์ผู้เดียวนะ ยอมรับผิดคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฮะฟังชัดๆนะ <laughs> ว่าเป็นความคิดเห็น คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมาประมาณว่าคือสมเด็จพ่อองค์ปฐมเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก ที่มาตรัสขึ้นมาบนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกที่จะเป็นผู้มาวางรากฐาน ให้กับหน่อพระบรมโพธิสัตว์ที่มารุ่นหลังๆเนี่ย ในการบำเพ็ญบารมีต่อไป ก็ได้เก็บสมเด็จพ่อท่านก็มาตั้งวางแผนไว้ใช่ไหมล่ะ อ้าวพระโพธิสัตว์รุ่นต่อไปก็ พระพุทธองค์ก็บอกว่า โอ้ฉันบำเพ็ญบารมีมาก็ด้วยความทุกข์ยากลำบาก โดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีครูไม่มีอาจารย์ไม่มีใครมาแนะนำหรือไม่มีแบบอย่างเลย กว่าจะได้บรรลุเป็นพระโพธิญาณฉันต้องใช้เวลานานมากกว่าจะได้บรรลุ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็ ฉันจะตั้งกฎกติกาเอาไว้พระโพธิสัตว์ก็จะมี3ลำดับใช่ไหมก็ปัญญาธิกะ ปัญญาธิกะศรัทธาธิกะวิริยาธิกะเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะ เผื่อบางท่านมาฟังที่หลังไม่รู้ ปัญญาธิกะก็คือสำเร็จเร็ว บำเพ็ญบารมีรวมทั้งหมดคือ20อสงไขย คิดอยู่ในใจ7อสงไขยเปล่งวาจารำพึงรำพันออกมาอีก9อสงไขย หลังได้รับพระพุทธพยากรณ์ไปแล้วก็บำเพ็ญบารมีต่ออีก4อสงไขยกแสนกัป เรียกว่าพระพุทธเจ้าฝ่าย ปัญญาธิกะนะสำเร็จเร็วนะครับ แบบที่2ก็คือแบบสัทธาธิกะ สัทธาธิกะนี่บำเพ็ญบารมีทั้งหมดนี่40อสงไขยกแสนกัปนะ คิดอยู่ในใจ14อสงไขย รำพึงรำพันเปล่งวาจาออกมา18อสงไขย หลังได้รับพระพุทธพยากรณ์ไปแล้วนี่บำเพ็ญบารมีต่ออีก8อสงไขยกแสนกัปนะฮะ แบบที่3คือแบบสูงสุดนี่คือฝ่ายวิริยาธิกะสูงสุดคือใช้เวลานานสุดนะฮะ บำเพ็ญบารมีทั้งหมด80อสงไขยกแสนกัปนะฮะ คิดอยู่ในใจ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย28อสงไขยนะฮะ รำพึงรำพันเปล่งวาจาออกมาอีก36อสงไขย หลังได้รับพระพุทธพยากรณ์และบำเพ็ญบารมีต่ออีก16อสงไขยกแสนกัปนะ เป็นพระพุทธเจ้าที่แบบวิริยาธิกะนะมี3แบบนะครับ สมเด็จพระองค์ปฐมท่านก็มาตั้งกฎเกณฑ์ไว้ใช่ไหมล่ะนะวางรากฐานไว้ทุกๆอย่างมีแบบแผน ทุกๆอย่างในการ สอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็สอนแบบเดียวกันทั้งหมดนะฮะ เน้นๆก็เรื่องอริยสัจสี่นี่แหละ เน้นๆก็เรื่อง สอนให้ผู้คนทั้งหลายได้มีความเข้าใจ เข้าใจธรรมเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องการบรรลุมรรคผลเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่แหละที่พ่อพราหมณ์พูดมาบ่อยๆนะฮะ เน้นการบรรลุมรรคผลเน้นอริยมรรคเน้นอริยผล นะฮะ ทีนี้ตอนที่สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยสมัยถึงต้องนั่งขัดสมาธิ <laughs> ท่านบอกว่าเพื่อเป็นแบบอย่าง ให้แก่พระพุทธเจ้ารุ่นต่อๆไปรุ่นหลังๆเนี่ย ให้ปรารภถึงความเพียรนะท่านบอกว่าอย่างนั้นในท่านั่งขัดสมาธิคือท่าบำเพ็ญสมาธิภาวนาบำเพ็ญความเพียร แม้แต่พระพุทธเจ้าสมเด็จพระองค์ปฐมองค์แรกของโลกเนี่ยท่านก็ยังปรารภความเพียรจนถึงลมหายใจสุดท้ายนะฮะ แล้วก็เป็นการตั้งอยู่ของวงของพระพุทธเจ้าคือหน่อพุทธวงศ์เนี่ยจะต้องดำเนินต่อไปอีก เพื่อที่เป็นที่พึ่งให้แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ย อีกตลอดกาลตลอดสมัยนะตลอด ไปเลยตลอดสายซึ่งไม่รู้จะไปจบเมื่อไหร่นะหมายถึงว่า พระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายไม่รู้จะมีหรือเปล่าอันนี้พ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านกล่าวไม่หมดท่านเป็นสัพพัญญูท่านเป็นผู้รู้แจ้งโลกแต่ท่านบอกว่าให้เอาพระพุทธเจ้าสององค์มานั่งถกกันเรื่องนี้นั่งถกกันเป็นกัปแล้วยังไม่จบเลยยังไม่จบเลยว่า เวไนยสัตว์ทั้งหลาย จะขึ้นถึงพระนิพพานทั้งหมดได้เมื่อไหร่หรือพระพุทธเจ้าจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายเนี่ย ได้เมื่อไหร่ อีกนานแค่ไหนพระพุทธเจ้าท่านก็ตอบไม่ได้ท่านบอกว่านานมากๆพูดกันเป็นอสงไขยกัปคือมองไปแล้วมันไม่มีจุดสิ้นสุดมองไปแล้วไม่มีจุดจบเลยนะนึกออกไหม <laughs> ส่วนพี่น้องท่านใดที่อยากจะบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายพ่อพราหมณ์ก็โมทนาด้วยนะฮะแต่พ่อพราหมณ์ bye bye นะฮะไปก่อน <laughs> พ่อพราหมณ์ได้มีโอกาสบรรลุเมื่อไหร่ก็จะไปก่อนนะฮะ อันนี้คือที่เพื่อนถามบอกว่าทำไมสมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านถึงต้องนั่งขัดสมาธิ เข้าปรินิพพานเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็ได้ตอบมาเช่นนี้ นะครับ มีเพื่อนท่านถามมาอีกเหมือนกันท่านบอกว่า เอ๊พ่อพราหมณ์ ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ว่า ผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยได้ถวายสังฆทาน ในเขตของพระพุทธศาสนาเนี่ย <coughs> ขอโทษนะครับ พ่อพราหมณ์ไม่ได้ตัดต่อนะ <laughs> ผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยได้ถวายสังฆทานในเขตพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่าเกิดมาทุกภพทุกชาติ จะเป็นเศรษฐีไม่มีจนตราบถึงเข้าพระนิพพาน ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ เพื่อนท่านก็ถามว่าแล้วทำไมพระโพธิสัตว์ถึงเกิดมาจน <laughs> คือจริงๆนะ หัวใจของพระโพธิสัตว์จริงๆแล้วเนี่ย ท่านไม่ค่อยเลือกเกิด เช่น หมายถึงว่าท่านที่บารมีเต็มเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นล้นแล้วเนี่ยคือท่านจะเปิดทางให้กับ รุ่นหลังจะเปิดทางให้กับ รุ่นน้องนั่นแหละนะฮะ ท่านไม่ค่อยเลือกเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือท่านไม่ค่อยเลือกเกิดเป็นพระราชา ยกเว้นแต่มันเป็นหน้าที่เฉพาะ ที่ไม่อาจปฏิเสธได้มันถึงคิวของท่าน นะฮะเขาวางไว้หมดแล้วนะก่อนจะลงมาเนี่ย ใครจะเป็นพระราชาใครจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเบื้องบนเขาคัดสรรมาหมดแล้วนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปตามใจ หรือจะเลือกเกิดเป็นมหาเศรษฐีอย่างเงี้ยก็เกิดได้นะฮะแต่ว่าการเป็นมหาเศรษฐีในภพชาตินั้นๆมันต้องเหมาะ แก่การบำเพ็ญบารมีของท่านด้วยมันต้องไปดูว่าชาตินี้ท่านต้องไปทำหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างนะฮะ อย่างเงี้ย ส่วนมากพระโพธิสัตว์ก็ไม่ค่อยเลือกเกิดที่สบายๆหรอกนะฮะเพราะอะไรเพราะพระโพธิสัตว์ต้องเรียนรู้ทุกข์นะ ให้เห็นทุกข์ ต้องแจ้งทุกข์อย่างมากๆเลยพอแจ้งทุกข์แล้วมันจะเต็มมันจะอิ่มมันจะเบื่อแล้วมันจะเกิดความเข็ดขยาดในการ เวียนว่ายตายเกิดแล้วก็จะหาหนทาง แห่งการหลุดพ้นนั่นก็คือหาหนทางแห่งพระนิพพานนี่แหละนะฮะ แต่พระโพธิสัตว์ท่านไม่ได้ไปพระนิพพานองค์เดียวไงท่านต้องนำพาวงวานหมู่คณะของท่านไปพระนิพพานด้วยนะแค่นั้นเอง อย่างพระโพธิสัตว์เนี่ย เกิดมาเนี่ย ทำไมต้องจนต้องลำบากต้องทุกข์ต้องยาก ไม่มีใครในโลกธาตุวัฏฏะสงสารเนี่ยที่จะลำบากเท่ากับพระโพธิสัตว์อีกแล้วนะไม่มี พระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นผู้ที่ลำบากที่สุดนะเกิดมาทุกภพทุกชาติ โอ้ยอย่าให้ต้องกล่าวสาธยายบรรยายเลยกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรพยายามต้องเวียนเกิดเวียนตายกันไม่รู้ องค์ละกี่สิบกี่ร้อยอสงไขย กว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้แต่ละพระองค์นะ โดยเหตุนี้นี่แหละ โลกทิพย์เขาจึงให้ความเคารพนับถือพระโพธิสัตว์ไงฮะ เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะแต่ก็ไม่รู้มาพูดให้กับชาวโลกฟังชาวโลกเขาจะเข้าใจหรือเปล่านี่พ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้นะฮะ ก็เป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆถามมา นานแล้วพ่อพราหมณ์จำคำถามไม่ได้นะแต่เพื่อนๆถามมา อยากจะให้พูดถึงการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ท่านว่าอย่างนั้นจริงๆพ่อพราหมณ์ก็พูดโอ้ยไม่รู้ตั้งกี่สิบคลิปแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์เนี่ย ท่านถามว่าพระโพธิสัตว์แล้วปัจจุบันนี้พระโพธิสัตว์ท่านเป็นยังไงท่านอยู่ยังไงท่านบำเพ็ญบารมียังไงไอ้คำถามมันก็หมายถึงว่าประมาณว่าเป็นห่วงเป็นใยอ่ะ เป็นห่วงเป็นใยว่าพระโพธิสัตว์จะลำบากหรือเปล่าลำบากทุกองค์ฮะไม่มีพระโพธิสัตว์องค์ไหนสบาย แม้แต่เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดินี่ลำบากกว่าเพื่อนนะเพราะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดินี่จะต้องดูแลคนทั้งโลกอ่ะ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลคนทั้งโลกเลี้ยงคนทั้งโลกนะฮะเป็นพ่อของโลกอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือพระเจ้าจักรพรรดินะ <laughs> ใครอยากเกิดก็เกิดนะฮะ เป็นพระราชา เป็นพระโพธิสัตว์ที่ไปเป็นพระราชาเป็นพระราชาก็เหนื่อยรองจากพระโพธิสัตว์รองจากพระเจ้าจักรพรรดินี่แหละนะต้องดูแลอาณาประชาราษฎรทั้งประเทศนะฮะ เห็นไหมฮะ ในหลวงของเรา ทุกๆองค์ท่านก็ดูแล อาณาประชาราษฎร์นะโอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหนหรอกทุกยากลำบากตรากตรำ มากมายกว่าที่จะ ประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นปึกแผ่นมั่นคงได้นะแต่ยุคนี้สมัยนี้มันเป็นกาลยุคไงฮะ พอกาลยุคก็แปลว่ายุคที่มีแต่ความชั่วร้ายเลวร้ายทั้งหลาย อำนาจแห่งมารอะไรทั้งหลายกระแสแห่งมารมันครอบคลุมไปหมดทั้งโลกนะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะใครจะอยู่ในสถานะไหนก็เลยขยับตัวลำบากนะฮะ อันนี้เรื่องจริงนะ ด้วยเหตุนี้นี่แหละที่พ่อพราหมณ์จะบอกว่าระบบกฎแห่งกรรมเขาจะล้างโลกก็เพราะเหตุนี้นะฮะ อันนี้พูดถึงภายในเลยนะแต่ชาวโลกของเราไม่เข้าใจไงไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เห็น เห็นแต่ด้วยสายตาแต่ไม่ได้ย้อนไปดูข้างหลังว่าสิ่งที่เขากระทำนั้นน่ะมันดีจริงหรือไม่ดีจริงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เจตนาฮะ เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะ พระโพธิสัตว์เองก็เหมือนกันนะเพื่อนที่ถามมาว่าเป็นห่วงเป็นใยนะโอ้พระโพธิสัตว์ท่านเป็นยังไงบ้างนะ พูดได้ว่าลำบากทุกคนทุกองค์นะฮะไม่มีพระโพธิสัตว์องค์ไหนที่จะไม่ลำบากแล้วนะฮะ ท่านก็อยู่ท่านก็ทำหน้าที่ตามสถานะของท่านนั่นแหละนะฮะ ตามบทบาทหน้าที่ของท่านหรือตามที่ท่านได้อธิษฐานจิตลงมา พออธิษฐานจิตลงมาเนี่ยถึงแม้ว่าความเป็นทิพย์ถึงแม้ว่าใจเป็นทิพย์มันจะหมดไป แต่พระโพธิสัตว์ทุกองค์ก็ยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดาท่าน คอยจะรักษาคุ้มครองดูแลแล้วก็คอยที่จะให้ความสนับสนุนส่งเสริมอยู่นะฮะถึงจะลำบากอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรท่านก็คงจะเอาตัวรอดได้นะฮะตามสถานะของท่านแต่ละองค์นั่นแหละ อย่างพ่อพราหมณ์ก็เหมือนกันนะ ก็พยายาม นะ ก็นี่แหละก็ผลสุดท้ายก็มาอย่างนี้นะฮะ <laughs> มาเป็นยูทูบเบอร์ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ จริงๆบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ พ่อพราหมณ์เป็นยูทูบเบอร์นี่โลภหรือเปล่ามันก็เคยมีคนก็พูดบ่อยนะโลภมาจำหน่าย วัตถุมงคลเจ้าปู่เจ้าย่ามันแสดงถึงความโลภจริงๆมันไม่ใช่ความโลภหรอกครับมันเป็นการเปิดโอกาสให้แก่ผู้คน ที่เขายังมีบุญมีวาสนาเนื่องกันกับเราและพ่อพราหมณ์ก็ จะได้มีปัจจัยเงินทองไปสร้างบุญทำกุศลอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ อย่างเงี้ยแล้วอย่างเพื่อนๆท่านใดพี่ๆน้องที่อยากจะไปเป็นยูทูบเบอร์มั่งก็ไปเป็นสิครับก็ไปเปิดดูช่องแล้วจะได้รู้ว่าการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันยากหรือมันง่ายหรือมันสวยหรูอย่างที่ท่านคิดไหมสวยหรูหมายถึงรายได้นะ <laughs> บางคนไม่เข้าใจไม่เคยทำคิดว่ายูทูบเบอร์มีรายได้เยอะนะฮะ เยอะเฉพาะคนที่เขามีช่องติดตามเยอะๆนะฮะอย่างนั้นนะเยอะจริงๆนะแต่ว่ายูทูบเบอร์กว่าที่เขาจะได้ รายได้มาแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะเขาต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะฮะต้องโอ้ยนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะแต่พ่อพราหมณ์มันดีอยู่อย่างหนึ่งที่พ่อพราหมณ์ไม่มีค่าใช้จ่ายมากมายเหมือนยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆอย่างยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆต้องเดินทางไปถ่ายทำคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี่ใช่ไหมแต่พ่อพราหมณ์ นั่งอยู่กับอาสมตัวเองแล้วก็พูดไปนะฮะเนี่ย แต่จิตใจของพ่อพราหมณ์มีแต่บุญมีแต่กุศลนะฮะแล้วก็ไม่เคยลืมผู้มีคุณผู้มีคุณเนี่ย ผู้มีคุณต่อพ่อพราหมณ์ผู้มีคุณที่สนับสนุน YouTube พ่อพราหมณ์นี่แหละนะพ่อพราหมณ์อธิษฐานให้ทุกๆวันทุกๆวันนะฮะขอบุญบารมีของพระโพธิญาณ ได้อุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนส่งเสริม ท่านผู้มีคุณทุกกำลังสนับสนุนช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ให้มีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในการดำรงส่งชีวิตธุรกิจกิจการงาน ตลอดการตลอดสมัยตลอดไปนั่นแหละตราบถึงพระนิพพานนั่นแหละ ขอบุญกุศลในอุปถัมภ์ บุญพ่อพราหมณ์อธิษฐานไปเยอะกว่านั้นไม่อยากจะพูดหาเวอร์ <laughs> พ่อพราหมณ์พูดจากใจนะพ่อพราหมณ์ไม่ทำอะไรพ่อพราหมณ์จะไม่เคยเสแสร้งแกล้งทำจะทำจากใจล้วนๆ แล้วถ้าไม่อยากทำอะไรนะถ้าอะไรมันค้านน่ะพ่อพราหมณ์ไม่ทำเด็ดขาดต่อให้มาฆ่าพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ไม่ทำเช่นที่มันผิดศีลที่มันผิดธรรม หรือที่มันไม่ถูกต้องที่มันไม่เป็นธรรมที่มันไม่ชอบธรรมอะไรอย่างเงี้ย พ่อพราหมณ์ไม่ชอบพ่อพราหมณ์ชอบอิสระเสรีแบบ 100% เต็ม แล้วพ่อพราหมณ์ก็ให้อิสระเสรีแก่ทุกดวงจิตแก่ทุก ในวัฏฏะสงสารแบบ 100% เต็มเหมือนกันนะฮะไม่เคยมีจะไปบังคับใครกะเกณฑ์ใครนะครับแต่ที่พ่อพราหมณ์ทำเนี่ยเพื่อนๆบางท่านอาจจะพ่อพราหมณ์ไม่น่าเอาของมาขายเลยนู่นนี่นั่น พ่อพราหมณ์คิดดีแล้วทั้งภายนอกทั้งภายในในทุกอนุมิตินะฮะมันอาจจะดูขัดตาขัดใจก็อาจจะทานบารมีของท่านยังไม่พอไง ท่านมามองเลยก็เลยเป็นอคติจริงๆพ่อพราหมณ์ทำเพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้คนเขาทั้งหลายที่เขาได้มีโอกาสทำบุญกับพ่อพราหมณ์มั่งพ่อพราหมณ์เป็นพระโพธิสัตว์พ่อพราหมณ์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พ่อพราหมณ์ได้เงินได้ทองจากการ ให้บูชาเจ้าปู่เจ้าย่าหรือทางเช่าสีทองเล็กๆน้อยๆเอามาเลี้ยงชีพเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงนกเลี้ยงมดเลี้ยงหมาจรจัดยังได้ไปที่สำคัญยังได้ไปทำบุญให้กับพระพุทธศาสนาอีกเยอะแยะตามกำลัง นั่นแหละนั่นคือบุญสายบุญนะฮะไม่ใช่พ่อพราหมณ์จะโลภนะฮะไม่ใช่นั่นเข้าใจด้วยนะครับที่พูดเนี่ยพูดเพื่อให้ ปลอบประโลมหัวใจเพื่อนๆที่ยังไม่มีความเข้าใจที่ยังมีอคติอยู่เท่านั้นเองนะฮะ พ่อพราหมณ์เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆอ่ะพี่ๆน้องๆเองก็เหมือนกันนะครับสำหรับผมเนี่ยก็มีแต่หัวใจที่อยากที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนส่งเสริมกันนะฮะแต่ในทางมันต้องเกิดความศรัทธาด้วย มันไม่ใช่ว่าไม่มีความศรัทธาต่อกันนะฮะ ศรัทธามันก็ต้องดูด้วยนะฮะดู จากศีลธรรมคุณธรรมดูจากความเป็นธรรมชอบธรรมความถูกต้อง ดูจากความพออกพอใจกันนี่แหละนะฮะอย่างผมเองเนี่ยก็เหมือนกันพระโพธิสัตว์ทุกองค์ก็เหมือนกันนะฮะ รักความเป็นอิสระเสรี ส่วนมากจะอย่างนั้นนะฮะพ่อพราหมณ์เองก็เหมือนกันไม่ชอบให้ใครมากะมาเกณฑ์พ่อพราหมณ์ใดๆทั้งสิ้นนะตลอดทั่วทั้งวัฏฏะสงสารนี่แหละ นะครับ แล้วก็พ่อพราหมณ์ออก คลิปมาเกี่ยวกับเรื่องของคำทำนายเนี่ย ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คำทำนายมานะฮะ แล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่ได้เข้ามาชมเข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดติดตามช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะจากเมื่อก่อนแค่หลักหน่วย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้เยอะเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆแล้วก็ อยากจะบอกตรงนี้อีกนิดนึงว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลหรอกครับ เชื่อพ่อพราหมณ์เถอะก็ที่พ่อพราหมณ์บอกนะ ว่า ภัยธรรมชาติก็ดี หรือ โรคคนโรคสัตว์ก็ดีทั้งหมดทั้งมวล เหตุผลต้นกรรมมันเกิดจากน้ำมือมนุษย์มันเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะฮะ แต่ตอนนี้ผู้คุมกฎผู้คุมกรรมเนี่ยท่านเข้ามาคุมด้วยหมดทั่วทั้งโลก ท่านก็จะจัดหลีกให้นั่นแหละนะฮะณที่ใดที่มีนักปราชญ์อยู่ณที่ใดที่มีพระอริยมรรคพระอริยผลมีพระโพธิสัตว์เจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้เป็นสัมมา อยู่มีคนที่เขาเคารพนับถือพระไตรอยู่ เหตุเพศภัยทั้งหลายท่านก็จะหลีกเลี่ยงให้ครับไม่ใช่ว่าท่านจะไปทุกที่กระหน่ำเละเทะหมดทั่วหรอกไม่ใช่ละโดยเฉพาะผืนแผ่นดินไทย ความคิดเห็นส่วนตัวของพ่อพราหมณ์คิดว่าผืนแผ่นดินไทยจะปลอดภัยที่สุดนะจะปลอดภัยที่สุดจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟจากมหาภัยพิบัติทั้งหลายนั่นแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปวิตกไม่ต้องไปกังวลหรอกนะครับ คำทำนายก็คือคำทำนายยังไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่เรารู้เอาไว้ก็ดีเพราะเราจะได้เตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องศีลสมาธิปัญญาเมตตาภาวนาใช่ไหมครับ ควรจะเร่งกันให้มากๆนะฮะพ่อพราหมณ์ก็ทำทุกวันทำเท่าที่ทำได้นะ <laughs> ไม่ได้ว่าจะมีดี อะไรเหมือนครูบาอาจารย์สูงๆท่านนะไม่ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่า โลกของเราเนี่ย ลอยอยู่นะ ไม่ใช่ไปตั้งอยู่นะลอยอยู่กลางอวกาศในระบบสุริยะ นะฮะ อาศัยแรงโน้มถ่วง อาศัย มันเป็นแรงดึงดูดของพระอาทิตย์มั่งของพระจันทร์มั่งของดาวที่อยู่ข้างๆมั่งแล้วก็หมุนรอบตัวเอง แต่ด้วยอาศัยที่โลกมีขนาดใหญ่เงี้ยเราก็เลย ไม่รู้สึกว่าโลกมันหมุนรู้สึกว่ามันตั้งอยู่กับที่อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ภายใต้ผืนพิภพอ่ะยังมีของเหลวอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยยังมีน้ำมันก็มี น้ำมันนี่ เยอะแยะมากมายไหลตลอดสายโดยเฉพาะพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าน้ำมันเยอะมากนะเยอะมากๆใช้ไปอีก 5,000 ปีน้ำมันก็ยังไม่พร่องไปเลยแต่น้ำมันไม่พร่องก็จริงแต่น้ำหนักของมวลสารท่านจะลดลงไงฮะ ก๊าซเนี่ย มันจะเป็นของเหลวที่ไหลเป็นโพรงอ่ะเป็นโพรงเป็นลาวาอยู่ใต้ผืนพิภพนี่แหละนะ มีสายน้ำมันสายหนึ่งคนละสายนะฮะแล้วก็มีสายก็น่าอัศจรรย์เหมือนกันนะ แล้วก็มีสายของภูเขาไฟนะฮะเคยเห็นภูเขาไฟอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องภูเขาไฟยักษ์มารที่ถูกสาปจะตื่นออกมาอาละวาดทุกทิวาราตรีคืออะไรคือภูเขาไฟนะ แล้วก็ โคลนที่มันเดือดปุดๆนะที่มันไหลอยู่ในพื้นพิภพเนี่ยนั่นเนี่ยมันจะกลายเป็นก๊าซเหมือนที่เขาดูดก๊าซมาใช้เห็นไหมก๊าซ NPG ไอ้ก๊าซอะไรนะ LPG ก๊าซ NGV อย่างเงี้ยนะที่เขาเอามาใช้นั่นแหละนะ แล้วก็ ลาวาภูเขาไฟ ลาวาภูเขาไฟเนี่ยเขาก็ไหลเวียนหมดทั่วทั้งโลกนี่แหละนะฮะ มันเป็นระบบของเขานะทำให้โลกเนี่ยเกิดความสมดุล แต่ทีนี้เนี่ยมนุษย์โลกยุคนี้เนี่ยท่านทำลายสมดุลของธรรมชาติเยอะไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะมนุษย์คนทำนั่นแหละไม่รู้ใครเหมือนกัน <laughs> ตัดไม้ทำลายป่าก็เยอะจริงป่ะเผาปงเผาป่าก็เยอะ ถากปงถากป่าถางเตียนมาเป็นที่ทำกินของตัวเองอะไรก็เยอะนะเยอะแยะมากมาย ทั่วทั้งโลกเลย แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาว่าป่าไม้ในโลกเนี้ยเมื่อก่อน 20% นะแต่เดี๋ยวนี้ขณะเนี้ยท่านบอกว่าป่าไม้อะลดลงจากเมื่อก่อนถึง 85% ป่าไม้ถูกทำลายมากพอป่าไม้ถูกทำลายมากนี่แหละ ภัยธรรมชาติมันเลยเกิดขึ้น แต่ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของเหตุผลต้นกรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะทีนี้ ก็ของเราชาติไทยชาวไทยยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติชอบยังอยู่เยอะอยู่หลายองค์ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะขอรับ ในทุกๆเรื่องนั่นแหละนะฮะทำใจให้เป็นกลางสบายๆเราทำมาหากินอะไรก็ทำไป แล้วก็เร่งการบำเพ็ญภาวนาก็ทำไปเท่าที่จะพึงกระทำได้นะขอรับ เพราะพระจะพูดถึงยักษ์หินที่ถูกสาปนิดหนึ่งที่สมเด็จพ่อท่านบอกว่า ยักษ์หินที่ถูกสาปจะออกมาอาละวาดทุกทิวาราตรีมีเพื่อนท่านบอกมาซึ่งพ่อพราหมณ์ก็คิดอยู่เหมือนกันว่ายักษ์หินที่ถูกสาปนี่คืออะไร แต่พ่อพราหมณ์ก็คิดเหมือนกันคิดก่อนอันนี้ประมาณ1อาทิตย์พ่อพราหมณ์คิดว่าเป็นภูเขาไฟพอดีเมื่อวานมีเพื่อนท่านบอกว่ายักษ์หินที่ถูกสาปคือภูเขาไฟ อยากให้พ่อพราหมณ์ไปบอกกล่าวตักเตือนเขาด้วยก็ขอบคุณเพื่อนมากๆนะครับ ลาวาภูเขาไฟอ่ะ หรือว่าเป็นวงแหวนแห่งไฟอ่ะเขาไหลเวียนอยู่ทั่วโลกนะฮะไม่ใช่ว่าไหลเวียนแค่ไหนแม้แต่ประเทศไทย วงแหวนภูเขาไฟที่เขาพาดผ่านนะเยอะนะ เหนือจนจรด วงแหวนมีเยอะเลยผ่านหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะ เลยแหละนะทั่วทุกประเทศด้วยนะ แล้วตอนนี้ภูเขาไฟเนี่ยณขณะนี้ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีภูเขาไฟที่ปะทุมาแล้วอ่ะขนาดภูเขาไฟที่ไม่เคยปะทุออกมานี่ภูเขาไฟปะทุออกมาเป็น วิหลาย หลัก20ลูกแล้วมั้ง20ลูกแล้วมั้งภูเขาไฟแล้วเมื่อวานพ่อพราหมณ์ก็ดูภูเขาไฟทะลักออกมาอีกแล้วนะฮะ ทำไมภูเขาไฟยักษ์หินที่ถูกสาปเนี่ย ที่สมเด็จพ่อท่านบอกอะ แล้วเพื่อนท่านบอกว่าคือภูเขาไฟพ่อพราหมณ์คิดว่าเป็นลาวาภูเขาไฟนะคิดว่าเป็นอาทิตย์แล้วแต่ยังไม่กล้าพูด <laughs> พอดีเพื่อนท่านมาย้ำก็เลยขออนุญาตอ้างเพื่อนหน่อยครับเพื่อนบอกมาก็ขอบคุณมากนะครับเพราะยักษ์หินที่ถูกสาปออกมาอาละวาดทุกทิวาราตรีเพราะพราหมณ์คิดว่าเป็นภูเขาไฟที่อยู่ใต้ดิน ทำไมถึงออกมา ถ้าพูดแบบลึกๆมันเป็น ห่วงระยะเวลานะ ถ้าพูดอย่างภาษาพ่อพราหมณ์ก็คือเป็น กึ่งพุทธกาล กึ่งพุทธกาลเนี่ยเขาก็จะต้องล้างโลกไปสักทีหนึ่งล้างก็คือล้างอะไรอ่ะ อันนี้พูดตามตรงนะฮะ เรา พ่อพราหมณ์ก็ไม่อยากพูดให้กระทบแต่พูดเป็นกลางๆว่า เหล่าพญามารเหล่ามารเหล่าอธรรมเหล่าผู้ที่ทำลายมวลมนุษยชาติด้วยกันเองทำลายโลกทำลายธรรมชาติ หรือที่เป็นปัญหาในการ ทำให้โลกมันเจริญอยู่ทุกวันนี้ เหล่านี้จะถูกล้างออกไปก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนมั่งละนะส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลอะไรหรอกครับ เศรษฐกิจมันไม่ดีมันก็ไม่ดีทั่วทั้งโลกนั่นแหละแต่เศรษฐกิจมันไม่ดีเราจะทำยังไงให้มันดีนะฮะก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญาเมตตาภาวนาแล้วก็อธิษฐานเอาบุญกุศลของเรานี่แหละขวนขวายขยันทำมาหากินไปนะขยันเก็บขยันออมแล้วก็ ดูลู่ทางในหลายๆช่องทางนะฮะ ยังไงเราก็ต้องผ่านมันไปได้นะแล้วเพื่อนๆก็ทำใจไว้ได้เลยว่า เศรษฐกิจโลกเนี่ยหรือเศรษฐกิจในบ้านเราก็ดีมันจะไม่ดีไปอีกนานนะจนกว่าจะเข้าสู่ยุคศิวิไล ซึ่งมันเป็นระยะเวลาอีกนานมันไม่เป็นนานเป็น10ปีนะ10ปี11ปีเลยแหละที่เหลือเนี่ย11ปีนะกว่าจะเข้าสู่ยุคศิวิไลนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็ทำใจฮะ แล้วก็ทำใจแล้วก็ ติดใจน้อมนำมาอยู่ในบุญอยู่ในกุศลนะศีลสมาธิปัญญาเมตตาภาวนาสำคัญที่สุดเลย นะครับยังไงก็พ่อพราหมณ์ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน YouTube ช่องพ่อพราหมณ์ตลอดมานะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมความคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตธุรกิจกิจการงานการทำมาหากิน ความปลอดภัย ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจะบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสาร ในด้านความดีงามทั้งหลายตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ